เดี๋ยวรอ
อีกยกเดียวนะน็อกมันให้ได้เลย ผมไม่ชกแล้วพี่ มันบาป อะไร ทำไมเราต้องทำร้ายกันด้วย จะไม่รู้เหรอ ชีวิตมันคืออะไร ยังไงผมก็ไม่
ได้แล้วเนี่ย
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
Triple kill!
ยอมขึ้นศาลนะยิงกันให้ตายห้องไปเลยบ้านหลวง
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยครับจอนหรือว่าไอจอนนะครับจะเรียกอะไรก็ได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้รับบทมาเล่นเป็น Kriknak หรือว่า ด้วงทองซึ่งไม่ใช่ด้วงเขียวแล้วนะครับ เราก็จะอัพเป็น skill หนึ่งแล้วก็ออกดาบฟาร์มเล็กไปก่อนนี่เอาอันนี้ก่อน แล้วก็จะขึ้นเป็น signature ของช่องนะครับก็จะเป็นรองเท้าวิ่งเร็วนะครับ จังหวะนี้ก็ตีตีฟาร์มฟาร์มไปก่อน หวังว่าเพื่อนจะไม่บวกกันเพราะว่า ด้วงเนี่ยต้นเกมผมมองว่า damage เนี่ยไม่ค่อยจะเท่าไหร่ต้องรอของสักชิ้น2ชิ้นก่อนนะครับถึงจะแบบสู้คนเขาได้ถึงจะโป๊กทีเดียวมีสิทธิ์ตายอ่ะ ตอนนี้ก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อน อย่ารีบร้อนนะครับเล่นด้วงใน patch ปัจจุบันนี้เนี่ยด้วงก็ไม่ค่อยเห็นนะก็ไม่ค่อยเห็นมาอยู่ โลดแล่นในวงการ rank กันเลยเพราะว่า จะว่าไงเดีย จะว่ามันเป็นตัวที่เล่นไม่ได้เลยก็ไม่ใช่นะครับมันก็ยังเล่นได้อยู่แต่คนเขาไม่นิยมแล้วเท่านั้นเอง คนเขาจะนิยมแบบพวกเพนมากกว่านะครับ เก็บมังกรเล็กไปเดี๋ยวมอทอสมันต้องออกมาเว้ย ไม่ออกเราก็เก็บคีปไปเลยนะครับ แล้วก็ออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วซึ่งเป็น signature ของช่อง ไม่ออกนี่ถือว่าไม่ใช่ช่องผมนะครับ หลบๆนิดหน่อยนะครับอย่าให้มันเห็นหวังว่ามันจะไม่เห็นนะ เราจะขึ้นไปเอามังกรกัน สวยครับสวย ผมไม่อยากเข้านะเมื่อกี้เพราะว่า จะว่าไงถ้าเราเข้าอ่ะมันได้บัตเตอร์ไฟเว้ยแต่ผมกลัวว่าทีมเรามันจะไม่ซ้อนหมดไงถ้าผมเข้าอ่ะจริงๆมันก็ได้แหละแต่มันไม่ใช่เพื่อนผมไงผมไม่ค่อยเชื่อใจเพื่อนไง <laughs> ก็อย่าทำตามผมนะครับเล่นอันนี้ก็เรียนเชื่อใจเพื่อนไว้บ้างนะครับอย่าทำแบบผมเลย เพื่อนไม่เคลียร์ creep แล้วก็กลับไปเคลียร์ creep ก่อน แล้วก็กลับบ้านเดี๋ยวจะขึ้นเป็นไอเทมฟาร์มชิ้นใหญ่เลยนะครับเป็นโซลิเวอร์เพื่อนเราโดนกันยับเลยเราน่าจะเข้าว่ะผมตัดสินใจพลาดไปโทษทีเพื่อนเอ้ยผมไม่ได้ตั้งใจ สวยหวังว่าทุกคนจะให้โอกาสผมนะครับ โอกาสของผมนี่จะเป็นการที่ได้โอมิงอาร์มแล้วก็เจาะเกาะมาถ้าได้2ชิ้นนี้มานี่โอกาสผมมันจะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟมันต้องวิ่งขึ้นมานะครับต้องมีสักตัวใดตัวหนึ่งแหละเราก็ยืนซุ่มไว้ก่อนอย่าให้มันรู้ นี่ไง สวย หลบหลบรอรอหลบก่อนดีครับใครจะไปยุ่งเล่าถอยเพื่อน โอเคเราขึ้นเป็นโซลิเวอร์ได้แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น Broken Spear นะครับ ที่จริงออกเป็นโอมิงอาร์มก่อนก็ได้แต่ว่าตอนนี้นี่เกาะทีมฝั่งนู้นเนี่ยน่าจะเยอะเลยทีเดียวก็ต้องออกเป็นเจาะเกาะก่อน แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น มูลาทีหลังนะครับหลังเกมนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นมูลาแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยโป๊กใครไม่เข้า มอทอสเนี่ยน่าจะได้ สวย ป้อมได้นะเนี่ย เวลาเอาป้อมได้เนี่ยแนะนำว่าให้เอาเลยนะครับต้องแบบจะว่าไงเดียเกมมันก็ชนะที่ป้อมมาเนาะเวลาเอาป้อมได้เนี่ยต้องรีบเอาป่าล้วงได้ตัวหนึ่งก็เอา ในพุ่มกลางเนี่ยเข้าก็ระวังระวังไว้ด้วยมันน่าจะเอามังกรอยู่ นั่นไงว่าละ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ สวย หลบบัต ได้นะเนี่ย สวยทีมมันกำลังมาถอยเพื่อน เดี๋ยวเราจะตัดบัฟแดงมันกัน ไปแล้วบ๊ายบายโชคดีจ้ะ วิ่งตามผมไม่ทันหรอกผมออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วนะครับ signature ของช่องเรานี่จะเป็นไอเทมกากได้ยังไงถึงจะเป็นไอเทมที่ ใช้ตังค่อนข้างจะน้อยแต่ผมมองว่าโคตรจะคุ้มค่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปเอา dark กันเฮ้ยเฮ้ยน่าจะแตกนะเนี่ยบัตตามมาด้วย มอทอสเนี่ยมันสักทีดิมอทอสเนี่ย พี่ไม่ดีกว่าวะ สวย ขอบคุณที่ตี dark ให้นะครับ ต้องรีบถ่ายป้อมแล้ว หลังเกม carry มันล้วงโคตรยากเลย <laughs> ชิ้นต่อไปออกเป็น Owing Arm เพื่อเอามาเพิ่มโบนัส damage ของเรา ต้องรีบดันป้อมแล้วเพื่อน สวย เดี๋ยวจะเอา buff แดงมันต่อนะครับ เราหิว สวย ไปแล้วจ้า ตานี้แคลง carry ไม่ล้วงนะครับ <laughs> ล้วงบัตมันก่อน step ผมเนี่ยง่ายๆนะครับ อุ๊ย ง่ายก็เฮียละ poke และหนีนะครับ จะพูดอยู่ <laughs> ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน step poke หนีนะครับ poke แล้วไม่เข้าต่อ poke แล้วหนีเลย แบบนี้นะครับ poke แล้วหนี นี่ไง poke แล้วหนี เป็นไงเล่า มันเป็นแผนพี่เองนะครับ โอ้โห ulti มึงนี่ก็ เดี๋ยวเราไปเอามังกรนะครับ ถึงจะมีติด buff ลดความเสียหายอยู่ แต่ว่าทีมมันตายเยอะแบบนี้เนี่ย ก็ต้องเอาเพื่อชิงความได้เปรียบให้ทีมเรา ไอเทมชิ้นต่อไปจะออกเป็นดาบแดงเลยนะครับ เอาแบบ poke ทีนึงแบบร้องเลยนะครับ แบบแบบไม่นะแม่ช่วยผมด้วยแบบนี้เลยนะครับ เคลียร์ creep ให้สูงๆไว้ แล้วก็กลับไปฟาร์มต่อ buff ฟ้าเราน่าจะเกิดนะเนี่ย ดูสิ 52 วิไปแดงก่อนดีกว่าวะแมงปอใส่รองเท้าวิ่งเร็วของผมเนี่ยก็สุดยอดเลยนะครับ จุกได้ค่อนข้างที่จะเร็ว แต่ว่าอย่าไปโดดใส่มีหน้ามั่วๆซั่วๆแบบผมนะ <laughs> อาจจะแตกกันได้ อุ้ยอุ้ยข้างบน ได้เนี่ย ได้เนี่ย โป๊กแล้วหนีนะครับ อย่าเข้าต่อโป๊กแล้วหนี เอาทีละชุดรอ cooldown ไปแล้วจ้า ไม่เข้าหรอก รอ buff ฟ้าเกิดนะครับ buff ฟ้าเรากำลังจะเกิด อีกนิดเดียว อีกกี่วิก็ไม่รู้อะดูซี่กี่วิ 4 วิ อ๋อ ก็รอนิดหน่อยนะครับ รอนิดหน่อย แล้วก็ไปเปิดคลิปบนต่อ เราต้องอย่าเข้าลึกนะครับ ต้องแบบ poke แล้วหนี รอทีละชุด รอทีละชุด ไปยืนตีเนี่ยแพ้แน่นอนนะครับ เรียบร้อยแล้วไง จังหวะนี้เนี่ยเราชิงป้อมบนได้นะครับ แล้วก็หนี warp กลับบ้าน ไปกันกลาง ฝากด้วยนะเพื่อน จีน่าเอ๋ย ต้องไปเอาป้อมกลางก่อนตอนที่ carry ไม่เกิด นี่ไง ห้าวงักหรือ เรากับมันนี่ถ้าใครโป๊กกันก่อนนี่คนนั้นแตกนะครับ ป้อมล่างเนี่ยระวังด้วย มอทอสน่าจะไป เอาเลยเพื่อนมีหน้ามันอยู่คนเดียวอย่าไปกลัว โอ้ไม่ได้วะ อุ๊ยไม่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 เราไม่เอาต่อเราถอย ชิ้นสุดท้ายจะออกเป็น ตายเกิดเพื่อที่จะแบบกันจังหวะแบบพลาดนะครับกันจังหวะแบบ <laughs> โดนสอยล่วงและทีมซ้อนทันแบบเนี้ยเราก็จะได้หนีได้นะครับตอนนี้ก็ดักพุ่มไปก่อน เป็นไงเล่าโป๊กทีละชุดนะครับมันอยู่ตัวเดียวเล่าลุมมันโลดเดี๋ยวผมไปอ้อมรอเพื่อนมันก่อน ไม่ตายสักทีแม่งก็อึดจังเลย แบบนี้แหละนะครับเราต้องได้เปลี่ยนเป็นมูลาหลังเกมเนี่ย ดันป้อมนี้ไม่น่าจะได้มันมีไอตัวทะเลทรายอยู่อ่ะ อือหือ สวยเพื่อนสวย เดี๋ยวเราไปดันคลิปเลนอื่นก่อนนะครับ เปิดคลิปให้สูงๆไว้จะได้เล่นได้หลายทาง นี่นะครับป้อมบนป้อมล่างดันไม่ได้เดี๋ยวเราก็ดันป้อมกลางได้นะครับ แครี่น่าจะเปิดอันติใส่เนี่ย ไม่วะ แล้วก็กลับไปเคลียร์คลิปเอามังกรก่อน สวยเพื่อนสวยเดี๋ยวเราเอามังกรให้ แล้วก็เก็บ buff ฟ้าด้วย <laughs> เฮ้ยเราต้องเก็บทุกอย่าง เก็บ buff ทุกอย่างให้ทีมเราได้เปรียบให้ทีมเราเกิดนะครับบินไปแมงปอของผมเฮ้ยทีมเราถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน จะว่าฟาร์มไม่อยู่ก็ไม่ได้นะฟาร์มกลับมาเก็บ buff เพื่อน <laughs> buff มังกรกูเอาไปนี่มีผลหรือเปล่าวะเนี่ย ตายหมดแน่เลย จังหวะนี้เราต้องรีบเปิด creep สูงๆไว้นะครับเพื่อล่อมันมา เอาดิเพื่อนมึงไปทางนู้นกูก็เอาเพื่อนมึงอ่ะไม่ใช่เอาป้อมมึงอ่ะเอาดิ เข้าไปเลย creep พ่อ เอาไปเลยลูก ย้ายป้อมนี้มันรอดนั่นแหละ พอเราดันป้อมนี้เดี๋ยวทีมมันก็จะขึ้นมานะครับมันคือการอ่านเกมฉบับชาวจร <laughs> ไปเอา buff แดงป้อมล่างก่อน หนีมันกำลังออกมา ถอยก่อนถอยก่อน เราเริ่มจะเสียเปรียบแล้วนะครับเพราะว่า carry มันไม่ตายด้วยถ้าตอนนี้เนี่ยมีใครตายนี่ผมบอกเลยว่าอยู่ยากอยู่เย็นกันเลยเดี๋ยวดูก่อน carry มันน่าจะกัน damage poke ของเราเนี่ยไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราอ้อมก่อนไอ้เหี้ยบัตเตอร์ไฟแม่งรอกูเลย เราทำอะไรไม่ได้เราก็ตัด creep นะครับ <laughs> อย่าให้ creep มันไปถึงป้อม โอเคเพื่อนกันให้ได้ล่ะ เอ้ย เพื่อนกันให้ได้นะเพื่อน ดาร์กมันจะแตกแล้ว เดี๋ยวผมรอดักจับคนหลงนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะวิ่งกลับมาแหละนะ เชื่อผม เดี๋ยวมันน่าจะมาแหละ ดาร์กมันใกล้จะตายแล้ว การคีปไว้นะครับ ไม่คีปเข้าบ้าน <laughs> มันก็เป็นการตุ๋ยคีปนะครับ ไม่ใช่ตุ๋ยป้อม มันไปเอาฟ้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องดันบนต่อนะครับ เพื่อล่อมันมา มาดีเพื่อน มาดี เดี๋ยวเราจะออกเป็นเคียวเพื่อ save ชีวิต มาดีไม่มาผมก็จบบ้านได้นะเนี่ย หนีแล้วโว้ย จังหวะนี้ไม่ได้แดกผมหรอก เป็นไง โอ้ย ตามแมงปอผมไม่ทัน สวย เล่นบนได้เพื่อน เล่นบนได้ บัตเตอร์ไฟมันดักแค่ผมอะมันไม่เข้าอะ <laughs> ผมจะไปล้วง carry มันตอนช็อตเมื่อกี้ไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนกูขอ4วิแป๊บนึง เราโป๊กเป็นชุดนะครับ เราต้องรอ skill เอาไงเราจะบัด เอาไงเราจะบัด เอาไงละจ้าฮัลโหล วิ่งสิครับ จังหวะนี้ อย่าแตกเชียว สโลมันไป อุ๊ย บินหนีเลยจังหวะนี้ เอาเป็นเคียวก่อนนะครับ save ตาย save ตายกันเหนียวไว้ <laughs> เมื่อกี้ผมก็ลืมขายไง เพื่อนเอา dark เพื่อนเราอยากได้ dark เฮ้ยจะเอาจริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวเรารอทะเลทรายมาก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้า นี่นะครับ จังหวะนี้ สวย ผมอาจจะยังไม่ทันพูดนะครับด้วงของผมเนี่ยจะเป็นการโป๊กวิ่งนะครับ จะไม่เข้าให้สุด ไม่เข้าให้ลึก ต้องรอแบบ รอตัวแบบ เอ้ยเพื่อนมึงกลับดิเฮ้ย โอ้ยจะตี dark คนเดียวก็ไม่ได้ด้วยด้วงเนี่ย โอ้ยเพื่อนกูไม่เอา dark <laughs> ท้อไหมเฮียกูตี dark ให้ไม่ได้ เราขึ้นไปป้อมบนกัน เราต้องเอามอทอส เดี๋ยวคนจะมีคนวิ่งมานะครับ ต้องรอก่อน เดี๋ยวต้องมีคนมา ผมว่าผมเข้าตรงนี้ผมตายแน่นอนอ่ะ เชื่อดิ นั่นไง กูว่าละ เตือนแล้วนะครับ เตือนแล้วไม่เคยฟัง ไม่มาเอาด้วย เฮ้ยทีมกูจบบ้านได้ ทีมกูจบบ้านได้ <laughs> เฮ้ยที่จะจบได้ โอ้โหเอาละคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าผ่านกันไปด้วยดี ใครที่มือว่างก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้ว บ๊ายบาย